สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้า สำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้านะครับ เขาจะสามารถตอนกิ่งได้เนื่องจากจะมี รากอากาศที่เกิดออกมานะครับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนเนี่ยรากอากาศจะเกิดง่าย สำหรับต้นนี้ก็ประมาณ หนึ่งปีนะครับ อาจจะยังไม่ถึงหนึ่งปีดี คือผมก็ทำการทดลองตอนนะครับ โดยตอน ในกิ่งที่ เจอรากอากาศกับกิ่งที่ยังไม่เกิดรากอากาศนะครับ ว่าแบบไหนจะดีกว่ากัน แต่ปกติแล้วถ้าเกิดรากอากาศแล้วเนี่ยมันจะติดง่ายอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้า มันเกิดราก ออกมาในตุ้มแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับไผ่ชุดนี้ผมแบ่งมาจากน้องแตง กับน้องนุชนะครับ ซึ่งก็คือได้จากพี่เปียโดยตรงนั่นแหละ น้องทั้งสองท่านเขาก็ แบ่งมาจากพี่เปีย ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ เพราะว่าต้องการปล่อยเอาไว้ให้ เกิดรากอากาศโดยเฉพาะในส่วนของกิ่งแขนง จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนแต่เนื่องจากปีนี้เกิดฝนทิ้งช่วงนะครับทำให้การเกิดรากเนี่ยชะงักไปบ้างหรือว่า เกิดช้านะครับ เพราะว่า ตอนนี้เองก็ ที่จังหวัดสกลนครฝนก็หยุดตกมา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำการตอนก่อนนะครับ ถ้าว่า เป็นยังไงจะถ่ายมาให้เพื่อนๆชมกันอีกครั้งหนึ่ง